สามเหลี่ยมนะ
ของ
มันถามยากไง
อันนี้อยู่บ้านอะไรตรงนี้บ้านอะไรครับลุง
บ้านคนน้อย
บ้านคอนน้อย อันนี้ของลุงมีจักไร่ครับทั้งหมด
ทั้งหมดของผมมีเก่าไหล
อยู่เกาไหลอยู่ทางไหนได้ครับ
อันเดียวนะเดี๋ยว
อันนี้ไปไปประชาจีนเนาะ
จ้ะ
อันนี้บ้านเพิกเนาะ
โอ้เป็น
บ้านบ้านเพิ่มบ้านเพิ่มเนาะ ตอนแถวนี้ก็ยังไม่ได้เกี่ยวมั้งเนาะยังเขียวๆอยู่เลย
เป็นเจ้าของฉันมันอันเดียวสองแถว
นี่เนี่ย
จ้ะ
อีกสักสองอาทิตย์ได้ไหมเกี่ยว
ใช่ประมาณนั้นเลย
เนาะอันนี้เป็นตะกร้าน้อยๆอยู่นี่มาแหว่งอยู่ข้างทาง
นะตะกามันมันมีอยู่สองตาไงมันถนนมันขาดเลย
ฟังนุนดา
จ้ะ
เอาบ้านใครสวยนะบ้านตาบ้านลุงเนี่ย
บ้านลูกเคยจะนึก
<laughs> นี่ก็บ้านสวยเลย
ที่รีสอร์ทตรงนั้นนะ
อ๋อ เห็นแตนานเลยเพิ่งไป
ไปทำบ้านกาแฟทำไม
สวยๆดี อ๋อตอนนี้ลุงใช้อะไรใช้มือเกี่ยวเองเนี่ย
มือเขียว
ไม่ไม่ใช้รถจุ่มๆละ หรือมันน้อย
มันน้อย
เนี่ย
เมื่อเช้าก็จีลงหายโอ้มันนิดเดียวว่ะ
ปกติบ้านเองไอ้แถวบ้านเขาน้อยแถวนี้เขาเขาเขาคิดไรจากบาทครับ
ก็ยังไม่รู้
เนี่ยผมไปบ้านดงพองเขาคิดห้าร้อยห้าสิบบาท จากแถวนี้เขา
ห้าร้อยห้าสิบอยู่ราคาเก่าดิ
อันนี้ก็ใช่ผมไปสองวันที่แล้วเขาบอกว่าห้าร้อยห้าสิบ แต่มาดูแถวนี้ก็มันราคามันมันเหมือนแต่ถ้าบ้านเองเนี่ย ถ้ารถเกี่ยวเขาไปไปเช่ารถบ้านใครครับ
บ้านเขามาแต่ไกลรถเนี่ยรถมันมาติ๋มแล้ว
มาแล้วนี่มาคอยแล้วนี่
รถมันอยู่บ้านโน้นไหล
เขามาคอยแล้ว
มันคอยแล้วก็ติดต่อมาแล้วแต่ว่าเขามันยังไม่เก๋
อ๋อ อันไหนที่แก่เขาเกี่ยวเนาะ
จ้ะ
รถมาจากคันครับช่วงนี้บ้านเอง
มาหาคัน
เนี่ยก็ไปจอดไป
มันก็งบไปกระจายกระจายแล้วตอนเช้าก็ออกไป
อ๋อ
เกี่ยว
เขาก็ไปเขาไปติดต่อแถวนั้นเนี่ยแถวบ้านรถไร่เนี่ย
ครับ
เขาก็ไป
บ่ไอ้เจ้าของที่ในนารถเกี่ยวนะมันโทรมาโทรมาหา
อ๋อ มาหา
พ่อเคยเกี่ยวละกันทุกปี
แล้วแต่สมมติว่าคนอยากจะเกี่ยวเนี่ยต้องไปหาใครแล้วครับ
ก็โทรมาหาผมก็ได้แล้วผมติดต่อให้
อ๋อลุงชื่ออะไรเนาะ
ชื่อตุน
ชื่อตุลขอเบอร์โทรศัพท์ลุงตุลนะครับมีคนถามหาอยู่
ศูนย์ ศูนย์แปดสามสาม
ศูนย์แปดสามสาม
แปดเจ็ดสี่ศูนย์
แปดเจ็ดสี่ศูนย์
หกห้า
หกห้า แค่นี้เนาะ
ครับ
ตึงตุลก็ตอนนี้ก็เกี่ยวเขาด้วยมือ เกี่ยวยากไหมครับเกี่ยวมือ
มันก็ไม่ยากหรอกเขามันยืน
ครับมันยืนแล้วไม่ล้มเนาะ
ครับ
อันนี้กับเชิงสัก เจ็ดแปดสิบเปอร์เซ็นต์เนาะ
ครับ
ก็ยังไม่แดงทุกเอ้ยยังไม่เหลืองทุกเม็ดก็
มันมันก็ใช้ได้แล้วนี่ซ้ำนี่
แต่ใช้ได้อยู่เนาะตากสักทีสองที
ถ้าเกี่ยวตาก็นี่นะ
นี่พอดี
มันก็ใช้ได้พอเองนวดเสร็จก็เอาเขายุงได้เลย
พอดี ครับ งานหน่อยๆของตาตาอะไร
ตาตุน
<laughs> ตุนครับวันนี้ก็ถ้าสนใจก็โทรมาครับมาติดต่อ
ครับ
ถามตาตุนเพื่อติดต่อเรื่องรถเรื่องราในการเกี่ยวข้าวน้ำครับวันนี้ก็ขอบคุณข้อมูลดีๆครับตาตุนสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ